โอ้ยเอา ไอ้ตัวตัวล่อไอ้ตัวตัว
Enemy!
เออไม่ใช่ไม่ใช่
Enemy!
ใครก็ไม่รู้จะได้แบบ เออ ในรถในรถคุณครู รถบอกที่ไหน ใช่ไง แบงค์ ไอ้โบ โอ้ยสี่นาที โอ้ จบละ
แบงค์ยิงล่อไปยิงล่อไป
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ยิงก็สิ
<laughs> เอาเราผิดอะไรอ่ะก็ก็เห็นอยู่ก็ยิง เอาพี่ลุกขึ้น ลุกขึ้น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 สิ ลุกขึ้นลุกขึ้น โอ้ยคุณหก คุณหก กระเป๋าสามโหของเยอะมากขอยืมอักหน่อยนะ ไม่ไหวแล้วแบงค์พี่ต้องใช้อัก ทนดูไม่ได้ <laughs> เฮ้ยหมวกสามใช้ได้อยู่อะ เอาอีกแล้ว ก็พี่ เอาอีกแล้วงูอะไรผม ดักอยู่บนเขาก็บอกว่างู ใช่